เดินเที่ยวชมนะคะ ตลาดนัด julmarknad นะคะ เป็นงานประจำปีเนาะเล็กๆนะคะที่มูร่านะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวอันจะให้ไปชมบรรยากาศด้านนู้นกันนะคะ มาแล้วมาแล้วโอ้บางร้านก็ทนความหนาวไม่ไหวนะคะ <laughs> เริ่มปิดกันไปแล้วก็มีนะคะ ว้าว น้องอันนี่กินอะไรก็ไม่รู้
Vad säger man då?
<laughs> Tack så mycket ด้วยลูก <laughs> นะคะเดี๋ยวเดินเล่นกันแถวนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ร้านก็บางร้านก็ยังเปิดอยู่บางร้านก็ปิดไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเลยเวลามาเนาะบางคนเขาก็ไม่อยู่ <laughs> เดี๋ยวเราไปชมนะคะตรงนู้นนะคะ มีซุ้มนะคะ ซุ้มซานต้านะคะ ซุ้มซานตาคลอสนะคะซานต้ามาที่ มูราด้วย แล้วก็เด็กๆนะคะ เข้ามาคุยกับซานต้าด้วยนะคะ นะคะนี่คือซุ้มนะคะ ซุ้มซานต้านะคะ Jul i Mora ว้าวสนุกสนานไปตามๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ชมบรรยากาศด้านอื่นด้วยนะคะ เป็นงานเล็กๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาเรียกหิมะตกเป็นแบบหิมะเปียกนะคะ เดี๋ยวขอแชร์นะคะ Facebook นิดนึงนะคะ จะได้ ทั่วถึงกันนะคะ เดี๋ยวจะแวะมากิน hot sop ด้วยนะคะ hot sop นะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์เป็น ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์จริงๆนะคะ เป็นแบบว่าขนมปังเนาะแล้วก็มีคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แต่ว่าเขาทำเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ อ้าวเดี๋ยวเราจะมาตกปลานะคะ ตรงนี้ด้วย ตกปลา นะคะ ตรงนี้มีขายอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นซุ้มเลยนะคะ มูร่า อะไรก็ไม่รู้นะคะ โอ้เฮ้ย น้องอันนี้กับป้าป้านะคะ บางร้านก็เริ่มปิดไปแล้วนะคะ มันเป็นฝนเปียกนะคะ เขาก็เลยอยู่กันไม่นานนะคะ มีฮอทดอกมีอะไรด้วยเนาะ โอ้ เดินกันไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้ไลฟ์มานานแล้ว ไม่ได้ไลฟ์มานานแล้ว <laughs> เหรอ
Ja.
ฉันรู้สึกเหมือนเธอไลฟ์บ่อยมากใช่ไหมเออขอประทานโทษนะคะ อ้าว ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เจออีก้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ แล้วก็จะเจอเลคลูสนะคะ แล้วก็จะเจอร้านแม่อ้อนเองจ้า อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป fiska นะอันนี้เนาะที่ร้านนู้น อันนาดนะจ๊ะไปช่วยเขาไม่เอาวันนี้เดี๋ยวเอาอันอื่นช่วยเขาลูกนี่ร้านแม่อ้อนเองนะคะนอนนี่ตามแม่มาเดี๋ยวเราไป fiska กันมาคุ้ม นะคะ อยู่ คมคมแม่ไปจะไปส่งหนูฟิสก้าอีกอันลูกช่วยเขาด้วยมานี่เร็ว เออช่วยอุดหนุนเขานะคะทางนู้นก็มีหลายๆอันเลยนะคะเป็นโอชเลนเป็นอะไรด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะตามน้องอันนี้ไปฟิสก้าร้านแม่อ้อนอยู่ตรงข้ามกับอเมริกันเต้นเลยนะคะเพื่อนๆมาคม คมมานี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคนเริ่มซาแล้วเพื่อนๆมันเป็นฝนเปียกมันแบบแจ๊ะแจ๊ะแมะแมะนะคะแล้วก็แบบคนก็หนาวด้วยเนาะหนาวเหน็บมากเลยนะคะหลังจากพาลูกมาคุยกับตมเต้นแล้วนะคะซันตาคลอสนะคะเสร็จแล้วก็พากันกลับบ้าน <chuckles> เพราะเมื่อกี้คิวยาวมากนะคะน้องอันนี้ก็อดทนนะคะต่อคิวนะคะอ้าวเรามาถึงแล้วเรามาถึงฟิสก้าแล้ว อันนี้ อ่ะ ชูกี้ฮอดูแพงอ่ะป่ะป่ะ Ja, Swish, kan du? Eller vill du ja? เดี๋ยวเราดู Bara Swish เหรอ อืม Kan jag swisha efter? Eller måste swish? เดี๋ยวเราดูว่าฟิสก้าคืออะไร คุณพ่ออุเล่จะต้องจ่ายเงินก่อนนะคะ ร้านนี้เขา20 ครูเนอร์นะคะ วิธีการเดี๋ยวดูนะ แน่ดูเด็กน้อยคนนี้ก่อนนะคะ ตกเบ็ดนะคะ อย่างเงี้ยซื่อๆ <chuckles> เขาก็มาต่อแถวเล่นกัน <chuckles> นะคะ Swisha ก็คือโอนเงิน กันก่อนนะคะ สวิชไปแล้วนะคะ สวิชแล้วก็ต่อแถวจตกเบ็ดนะคะจ่อมเบ็ดนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเอาขนมลูกอมสุ่มมาให้ใส่ถุงมาให้ได้อะไรเอ่ย ไปละไปละ หัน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  <chuckles> ปีที่แล้วคิวยาวมากนะคะตรงนี้แต่ปีนี้แถวสั้นหน่อยเพราะมีคน <chuckles> แบ่งการตลาดกันไปนะ <chuckles> เออได้เป็นถุงเหน็บออกมานะคะตามนั้นนะจ๊ะอ้าวต่อคิวน้องอันนี้แล้วคุณพ่อโอนให้แล้วไปจกเบ็ดจกเบ็ดลูก อ๋อได้อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ย <laughs> ละอ่อนน้อยนะคะก็จะมาต้องมาทำกันนะคะ ไม่ใช่ต้องหรอกเกือบทุกคน <chuckles> เด็กน้อยโดนหลอก <laughs> ตกเบ็ดนะคะตกเบ็ด อ้าวแล้วว่าอ้าวมาแล้วว่าเธอ เราไปเอิบตามแพ็กเกจอีแฮมนะลุงเนาะอีบูติกเนาะทักทัก ว้าวอะไรเอ่ยป่ะเราเดินกลับร้านกันดีกว่า เดี๋ยวแม่ค่อยออกมาซื้อ ที่อันบอกว่า hot sauce นะคะ คล้ายๆกับแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์จริงๆนะคะ <laughs> ย่ามาม่าฮอลูกป่ะ มาม่าฮอนะคะอ๋อวันนี้ฝนเปียกนะคะ คนก็จะมาขายอะไรเป็นของเกี่ยวกับ คริสต์มาสอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อะไรก็ได้ของกินนะคะ ขนมปังอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ที่เขามาขายกันเนาะแต่ฝนมันเปียกแบบนี้สงสารเขาเหมือนกันเนาะ สงสารเขาเหมือนกัน นะคะก็รีบๆเก็บกันแล้ว <laughs> เข้าร้านกันดีกว่านะ
Jag vill också öppna det här paketet.
เดี๋ยวดูไลฟ์กันไปเล่นๆนะคะ ดูน้องอันนี่แอปเอิบหน้าแพ็กเกจนะคะ เข้ามาร้านแล้ว Blöt blöt överallt
Nu då?
ไม่เป็นไรมาลูกมามาป้าป้ามา ช่วงนี้การตกแต่งร้านแม่ก็จะเน้นเป็นสไตล์
Ja, lite simsugen.
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Oh my god!
โอ้ my gosh
Ja, jag är blöt ända igenom.
ลูกอ่ะเปิดแพ็กเกจได้อะไรมั่งมานั่งเปิดตรงนี้ลูกแม่ให้เพื่อนๆดูด้วยแล้ว ป้าป้าเป็นตาแฮนะมาไปเฉียบปนนทิ้ง อันนี้20 โครเนอร์ อันนี้30นะคะ30ได้เยอะกว่า นะลูกเนาะ
จะ
อันนั้นก็น้อยเกินเนาะ
candy ด้วย ได้ candy
เดี๋ยวดูนะคะว่า30ได้อะไรมั่งเนาะนี่เขาก็ให้เยอะอยู่นะสมควรค่าแก่ราคา โอ้ได้ช็อกโกแลต
น้องนี่จะเปิด
เปิดอันนี้ใช่ไหม
Yes.
มีแพ็กเกจอันเล็กด้วยนะคะ
ไอ้ paket
แล้วก็มีอันนี้กินไปแล้วนิดนึง
สองอันนี้
ใช่แต่เปิดอันนี้ก่อนเปิดอันนี้ก่อนที่อัน30นี้ก่อนลูกเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน
โอเคเปิด30ก่อน
ใช่เปิดเลยเย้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 
เปิด เปิด
โอ้อะไรเอ่ยไปให้เพื่อนดูใกล้ๆสิ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
Godis!
Goodies เยอะแยะเลยเป็นเซอร์ไพรส์เหรอคะ ว้าว30 โครเนอร์โอเคอยู่เนาะนี้ว้าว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 ได้เยอะเลยแล้วเดี๋ยวดูอันที่20มันได้ให้น้อยไปหน่อยเนาะลูกเนาะอ่ะไปเปิดให้เพื่อนๆดูแล้ว
20
ยูมักหนานะคะไปตกเบ็ดกันมา <laughs> สองที่ โอ้แกะแล้วโอ้มันคืออหยัง อันนี้คือน้อยแท้อ๋อเป็นของเล่นเหรอลูก
Åh, ja.
เป็นเหมือนอะไรยางลบเป็นอะไรก็ไม่
Det är som en katt!
เพื่อนๆดูสิมันคืออะไร
Ja. Åh, alltså jag är blöt i hela jackan.
เอออะไรก็ไม่รู้นะคะเป็น What is that นะป้าป่าเลซาดอ
Das.
Jag ser ju ingenting jag nu.
<laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ ติดตามชมนะคะ
Wild
เรา ไปเที่ยว
Adventure, jag vet inte vad det är för något.
กันมานะคะ ด้วยความเปียกปอนนะคะฝนหิมะเป็นแบบหิมะเปียกนะคะ ก็ชุ่มฉ่ำกันไปเลยทีเดียว
จะเปิด
เปิดให้เพื่อนๆดูซิว่าคืออะไร วันนี้ออกแนวไร้สาระนะคะ
Nej.
<laughs> ทุกทีก็ไม่มีสาระอยู่แล้วใช่ไหมเป็นอะไรคะเนี่ยคุณแม่ดูหน่อย ยางลบหรือเปล่าลูก อ๋อ เป็นยางลบนะคะ เป็นยางลบ โอเคนะ น่ารักคิ้วอยู่เนาะ อันนี้ชอบ
แม่แม่
20 คูเนอร์ <laughs> ได้เป็น อาจจะเป็นแบบสุ่มเนาะลูกเนาะ ได้เป็นอะไรก็แล้วแต่ของเขา
มันจะออก
แม่คิดว่าเป็นยางลบนะป้าๆเนาะ เปอร์ ซูกุมิ
Tror det.
ยางลบ ยางลบ เสือ โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก เราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะ บ๊ายบาย เฮโด เดี๋ยวตามอ้อนไปอีกหน่อยก็ได้เนาะ ไปยืนรอสั่งที่อ้อนบอกว่าฮอตซอปนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เบื่อกัน
Jag skyndar dig nu då.
ขอบคุณนะคะช่วยไลค์เป็นกำลังใจให้อ้อนด้วย
Måste hem och sätta på vinterdäcken nu.
ย่อย่อมามาสกอเชปามอดดิเตกราน มีดูเมียนมามาไหนเวนตามามาบอร่านะคะ โอ้ เดี๋ยวแม่จะไปหาซื้ออะไรหน่อยนะคะ บรรยากาศข้างนอกก็ยังมีคนอยู่เด้ มีคนอยู่นะคะ แต่เขาเริ่มเก็บของกันแล้วเพื่อนๆ เริ่มเก็บของกันแล้วค่ะ หมวกเป็นยังไง จ้าบไหม <laughs> ซื้อที่รูสต้าวันนั้นได้ใช้เลยนะคะ หมวกวับๆแวบๆเสื้อนี่ก็สีเขียวโดนใจ <laughs> ฝนตกแฉะแฉะนะคะ หนาวมาก คนก็เลยเก็บกันแล้ว วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นอนว่า มันเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาสั่งกันดีกว่า เราจะกินอะไรดีนะคะ ร้านนี้นะคะ ฮอตซอป โอ้ย ปิดหรือยังนี่ ไอดูสแตง Kan man beställa?
Nej, det är inte stängt. Inte stängt.
Inte? Okej, bra, tack.
Nej då, inte. Vi ska bara plocka ihop lite.
Okej. Jag kikar lite, vänta, tack. อ่านดูว่าจะเอาอะไรดีเอ่ยนะคะ อ่านดูว่าจะเอาอะไรดีเอ่ยเอา chicken อย่างดีว่า chicken Caesar ไหม หรือ chicken เทริยากิ <laughs> สับสนว่าจะเอาอะไรดี Chicken เทริยากิ lite sött หวะ Kan man få två eller?
Bara en.
Ska jag hjälpa eller?
ไหนโอเค Bara den teriyaki <laughs> Tack.
Du får dela själv hemma sen.
โอเค Jag vill stark bara. <laughs> Men mitt barn kanske kan inte. Ja, vi betalar.
Ja, 130.
Ja. Swisha.
Swisha, ja.
Swisha แล้วนะคะเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะ บ้านนี้เขาก็จะมีสแกน QR code กันเนาะ สแกนไปแล้วใช้โทรศัพท์สแกน 130 แล้วฮู้
130, ja.
130 kronor นะ Meddelande inte 130นะจ๊ะกินอันของหนึ่งอันนี่นะ <laughs> ต้องยอมจ่ายนะคะบางทีหิวแล้ว สวิตเสร็จก็ให้เขาดูแบบนี้ Det är klart. Titta.
Ja, tack.
ทัก เสร็จแล้วให้ดูแล้วนะคะก็ยืนรอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้มาแบบออกแนวไร้สาระนะคะชีวิตชีวาที่มูร่าวันนี้นะคะ คือที่คนมันซาเร็วเพราะว่ามันเป็นหิมะแบบเปียกค่ะเพื่อนๆเนี่ย มันเป็นแบบเปียกๆเลยเหมือนฝนเลยนะคะ แต่ตอนเช้าอ่ะสวยอยู่นะโอเคอยู่แต่พอ ตกดึกมาอุณหภูมิมันคงไม่ค่อย work อ่ะมันเลยกลายเป็นเหมือนฝนนะคะเพื่อนๆนะคะ ไปไกลมันเป็นเหมือนฝนนะคะเดี๋ยวเราดูอาหารอ้อนเสร็จแล้วเราก็ค่อยบ๊ายบายกันก็ได้เนาะอุ้ยหนาวจังนะคะ หนาวจัง สวัสดีนะคะทักทายกันได้จ้าทักทายกันได้จ้าวันนี้ไม่ได้มาแนวอะไรเลย <laughs> มาแนวไร้สาระพูดคุยไร้สาระนะคะ วันนี้ไม่ได้เป็นทางการไม่ได้มีเรื่องอื่น <laughs> นะคะพักผ่อนกันบ้างพักผ่อนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวร้านนี้เขาก็จะปิดแล้วเหมือนอ้อนเป็นคนสุดท้าย <laughs> นะคะเขาก็เริ่มปิดกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็แยกย้ายกลับบ้าน
Vill du ha allting på?
ไหนคะ
Vad vill du ha på? Allt?
โอ้
Allt?
ย่า
Ja.
<laughs> ภาษาก็บอกค่อยแกว่น <laughs> 100% <laughs> เธอจะเอาอะไรวางข้างบนมันวะทุกอย่างเลยเหรอเออใช่ <laughs> เลือกไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันข้างนอกดีกว่าเนาะดูไปเล่นๆเนาะ เพื่อเดี๋ยวถ้าอาหารมาเพื่อนๆก็จะได้ดูว่าที่อ้อนบอกว่า Hot Shop มันคืออะไรนะคะ Hot Shop นะคะมันเป็นแบรนด์ที่บ้านอ้อนเขาดังมากนะคะ ก็จะมี เป็นขนมปังเนาะผ่าครึ่งแล้วก็เป็นแบบยาวๆแล้วก็มีไส้ตามที่เขาเขียนไว้นะคะ นี่คือแบรนด์ Hot Shop นะคะ เดี๋ยวเรารอเขาเกือบเสร็จละ อันนี้เป็นร้านขายดอกไม้ใกล้ใกล้ร้านอ้อนนะคะเขาเกือบปิดละ แต่สไตล์การจัดตกแต่งร้านเขาจะสวยมากนะคะ เราเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมเข้าไปดูรอดีกว่าเนาะ ช่วงนี้มันจะเป็นออกแนวคริสต์มาสค่ะเพื่อนๆอะไรก็คริสต์มาสหมดนะช่วงเนี้ย เออเดินไปดูหน่อยเดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆดูไปเลยอ้าวเฮเลนา มินคัมปีส เฮโด อ้าวเพื่อนจากอินโดนีเซียนะคะคนเมื่อกี้ ตมเต้นนะคะอะไรก็เป็นตมเต้นช่วงนี้ เฮ้ย เขายุ่งเลยโอ้ เห็นไหม น่ารักอ่ะ เป็นเห็ด ร้านเขาสวยน่ารักมากเลยเพื่อนๆชอบมาซื้อดอกไม้เป็นประจำ แต่ช่วงนี้จะเป็น tomten ซานตาคลอสเป็นอะไรเกี่ยวกับ คริสต์มาสเป็นอะไร สวยอ่ะ สวยเนาะ เฮ้ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเฮ้ย
Ja, ville du ha någon dressing på?
Ja, någonting som okej, medium.
Vad vill du ha för de här?
Det här.
Ja.
Caesar kanske.
Caesar.
อ่ะ นี่เป็นอย่างนี้ฮอตสอบ ฮาวาฮาวาซีซ่าอกฮาวาแอร์ ศรีราชาฮอตชิลลี่คันบลีทัก
Mm.
Sriracha vill hon ha.
Ja, halva.
Jaha, okej.
อ่า ยังขอเขาครึ่งหนึ่งอยู่ ครึ่งหนึ่งเผ็ดครึ่งหนึ่งให้น้องอันนี่
Och drar du in lite, jag ska bara gå förbi.
จ้า
Så.
เสอ
Och sen, vad sa du sen?
ศ รีราชาชิลลี่
Mm. En.
ย่า
Mm.
För att mitt barn och jag.
Ja, jag förstår. Ja.
<laughs> Tack.
Ja.
Tack så jättemycket. โอ้ เสร็จแล้ว Jättemycket.
<laughs>
<laughs> Tack tack. Så vi ses nästa gång. เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Hej då. ได้แล้ว
Där.
Tack tack <laughs> ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเดินกลับร้านนะคะ เจอกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะ ดีไหมนะคะเพื่อนๆดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนกลับร้านก็แล้วกันเนาะ เริ่มเก็บกันแล้วตลาดวายแล้วจ้ะเพื่อนๆนะคะ เราก็ได้นวดไป2คนนะคะ พอหอมปากหอมคอ <laughs> พอได้เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันค่าร้านค่าน้ำค่าไฟ <laughs> เยอะแยะเลยจ้าแม่เอ๋ย ไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะ โอเคนะ Black Friday ก็หมดไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เข้าสู่ยูลแล้วนะคะ ร้านใครเอ่ย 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 ร้านเฮาเอง ว้าว คลอด ป้าป้าอันนี่ มาแวนต้ามาม่า ทักซุมิเกตดอก คลอดแล้วนะคะ อะไรคะเออเชื่อเบาเบาเบาลาเพื่อนไปก่อนแล้ว บ๊ายบายพี่ซี เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ